ชุดช่างจิตอาสากรมทหารราบที่ 7 พร้อมประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ช่วยกันซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุที่ยากไร้ตามโครงการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2568 ของบ้านนายบุญเลิศ พันอุโมงค์ที่อาศัยอยู่ในตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากไร้และอาศัยอยู่ในบ้านเก่าและทรุดโทรมใกล้พังกำลังพลได้ดำเนินการซ่อมแซมทั้งหลังคาและตัวบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยพร้อมปรับปรุงสภาพแวดล้อมโดยรวมให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความสะดวกสบายอีกทั้งยังช่วยสร้างขวัญกำลังใจสร้างรอยยิ้มและส่งความสุขให้กับผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางในสังคมเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสให้ดียิ่งขึ้น